เตรียมลุ้น เวียร์ ลงละครเรื่องใหม่ประกบคู่จิ้นในตำนานคนนี้ เป็นอดีตคู่จิ้นที่หลายๆคนรอคอยกันกลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์กับพิ้งกี้สาวิกา ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมช่องกันมาก่อน พร้อมกับเคยเล่นละครด้วยกันสองเรื่อง นั่นคือเธอคือชีวิตกับวงเวียนหัวใจ โดยเรื่องเธอคือชีวิตออกอากาศเมื่อปี 2551 และเรื่องวงเวียนหัวใจออกอากาศเมื่อปี 2552 จากนั้นจนถึงวันนี้เวลาผ่านมาร่วม 10 กว่าปี ทั้งเวียร์และพิ้งกี้ไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆ และล่าสุดมีรายงานออกมาว่าทั้งเวียร์และพิ้งกี้เตรียมกลับมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่องแม่โขงทางช่อง 7 และจะเป็นยังไงต่อคงต้องมาลุ้นกันค่ะ